หวัดดีจ้าพี่น้อง ยายสมบูรณ์มาอีกแล้ว มาเฝ้านก มาไล่นกสิกินข้าว มันหว่านหลายเที่ยหลายทีแล้ว หามันได้จักหน่อย พี่น้อง ปลาว่าแม่นบ่มีก็มีแหน่อยู่ มีปลา เถียงนาก็เป็นตาอยู่เด้ ยายมาเฮ็ดทำความสะอาด ยายบ่ลงมาจักเที่ย ยายมาทำความสะอาดออกแล้ว มื้อนี้สิตำบักต้องกินอยู่นี่ล่ะกับตา เครื่องครัวก็เอาลงมาแล้ว ยายไปวัดหัวตะมา ตามาเฝ้าท่า ยายมาเฝ้าแล้วตาลาวก็สิไปเอากล้ามาดำนา สามนา หม่องใดมันบ่เกิด หม่องใดมันว่างหลาย ก็ยังว่า ขอให้ได้แหน่ไฮ่นี่ หว่านสามเที่ยแล้ว ก็เลยสิลงมาหว่าน มาไล่นกซอยตา พุ้น ข้าวหว่านไว้ หม่องเกิดก็มี หม่องบ่เกิดนั่นล่ะ ตาลาวก็สิไปหาหลกกล้ามาสาม ท่งอื่นก็ได้ดีเบิดซุท่งอยู่ มีท่งของเจ้าของเฮ็ดยากกว่าหมู่ ท่งที่ไปเช่าเพิ่นเฮ็ดหั้น ดีเบิดอยู่ มื้อวานนี่ไปเลาะเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งไฮ่มัน แล้วก็ไปเลาะเบิ่งข้าวที่ลาวไปหาเฮ็ดไว้ มีท่งของเจ้าของนี่ หว่านเที่ยที่สามแล้วค่ะ ก็เลยว่า อดสามา อดสามานั่งเฝ้านก อยู่เฮือนก็นอนเล่นอยู่ซื่อๆ ก็บ่ได้เล่นอยู่ซื่อๆดอก ก็เฮ็ดเวียกบ้านเวียกเฮือนนั่นล่ะ เป็นตานอนเล่นเลยค่ะ เถียงนา ยายสมบูรณ์ จั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายสมบูรณ์เนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า